สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่ง พบกับชายสยาม เรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากเกม Atelier Iris กันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่การเดินทาง เรามาดูคำศัพท์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นในคลิปนี้กันก่อนนะครับ Inconvenience property extort
I bet we can see all the workshops near Grand from up here.
เดาได้เลยว่าจะต้องเห็นเวิร์กช็อปทั้งหมดที่อยู่ใกล้ๆแกรนจากข้างบนนี้นะครับ คือภูเขานี่สูงมาก
I think I see one in that forest to the south.
คิดว่ามองออกไปเนี่ยน่าจะเห็นเวิร์กช็อป แล้วรู้สึกว่าเฟลจะเห็นเวิร์กช็อปอันนึงที่อยู่
That's the Dark Forest.
ครับอันนั้นป่ามืดนะครับ ป่าแห่งความมืด
People get lost in there all the time. It would be foolish to go there.
ทุกคนที่เข้าไปจะหลงทางตลอดนะครับ มันจะเป็นการกระทำที่โง่มากที่จะเข้าไป
We could circle around it to the west.
ดังนั้นเราควรอ้อมไปทางตะวันตกนะ คือถ้าเดินไปตรงๆไม่ควรไป
Won't that run us straight through that Imperial camp?
แต่ว่าถ้าเกิดไปทางอ้อมๆไปทางตะวันตกเนี่ย ไม่ได้แบบ มันก็จะเจอค่ายของกองทัพไม่ใช่เหรอ
I'd rather fight Imperials than risk getting lost.
ยินดีที่จะสู้มากกว่าจะหลงทาง
Dinner's ready!
<laughs> ข้าวเย็นได้แล้วจ้า
What's with all the long faces?
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นเล่า
<laughs> We're all gonna die! <laughs>
พวกเรากำลังจะตายแล้วพวกเรากำลังจะตาย คือทุกคนคงได้กินอาหารของนอยแล้วล่ะครับ เลยพูดแบบนี้ อันนี้ตั้งแต่ฉากเริ่มเลยเนาะ
What is our status?
ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
The power level has reached 90%. It is enough to use Exenosis.
ตอนนี้พลังขึ้นมาถึง 90% แล้ว มันเพียงพอแล้วที่จะได้ใช้ Exenosis นะครับ
We need more power.
แต่ Chaos ก็ยังต้องการพลังมากขึ้น
I am sorry for this inconvenience, Master.
นายท่านต้องขอโทษในความขออภัยในความไม่สะดวกด้วย
It is satisfactory for now.
แต่ตอนนี้มันก็โอเคแล้วล่ะ
It won't be long until we obtain the power of Gardo.
อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวเราก็ได้ครอบครองพลังของกาโดแล้ว บทที่ 13 ครับ การกักขังของกองกำลัง โอเค เราก็คงต้องอ้อมไปทางตะวันตก นี่หมายความว่าไง หมายความว่าให้ลงมาที่ เดี๋ยวผมลองลงทางนี้ดูดีกว่านะ อาจจะเป็นทางนี้
Barrel.
Barrel โอเค อาจจะเป็นทางนี้ก็ได้นะครับ East Dragon Den North ไป Grand South ไป Town Road โอเค เดี๋ยวเดินดูของก่อนแล้วกันนะครับ Imperial Camp โอ้สถานการณ์ตึงเครียดมากนะครับตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราจะไม่ทำงานแน่นอน แต่ว่าคำสั่งจากท่านกงสุลนะครับ เขาสั่งมาแบบนี้นะครับ เขาสั่งให้เรามาบีบบังคับผู้คนในแกรนนะครับ ให้บริจาคอาหาร แล้วก็ให้บริจาคสิ่งของไปให้ Empire นะครับ ก็คือไปให้จักรวรรดิ แต่นี่ก็เท่ากับว่าจักรวรรดิรีดไถทรัพย์สินของประชาชนถึง 80% โดยไม่มีเหตุผลอันควรเลยนะเนี่ย แค่นี้จักรวรรดิก็เหมือนกองโจรแล้วล่ะ แต่ว่าท่านครับมันเป็นคำสั่งโดยตรงจากท่านกงสุลนะ ในฐานะที่เป็นกองกำลังเป็นทหารรักษาพระองค์นะครับ เราควรจะทำตามคำสั่งเขาหรือเปล่า ถึงแม้ว่ามันจะก่อให้เกิดการก่อกบฏก็ตาม เดี๋ยวดอเอ้ย ตกลงนายคิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ย เราครับท่าน เราถูกบุกรุกโดยศัตรูครับ อาหารของเราถูกขโมยไปครับ ใจเย็นใจเย็นมันก็แค่สัตว์ เราคิดว่าเราจะซุ่มผ่านไปไม่ได้นะเนี่ย ถ้ามีกระหัตตรงนี้ยากมากแหละที่จะผ่านไปนะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดีกว่านะครับ เราต้องคิดแผนดีๆก่อนนะครับตอนนี้ อะไรเมื่อกี้ที่วิ่งผ่านออกจากเต็นท์คืออะไรวะ น่าจะเป็นสัตว์ป่านะ เหมือนว่ามันวิ่งไปทางที่ Grand Highway ด้วยแหละ เราไปไม่ได้เราก็ต้องกลับไปที่ Grand Highway นะ นั่นไงอยู่ตรงนั้น สัตว์ที่หนีออกมาจาก Imperial Camp เมื่อกี้ มันมีท่าทางแปลกๆนะ โอเคเราไปดูกันหน่อย เขามีแต่พระลอตามไก่ อันนี้เราตามกระต่ายนะ เหมือนเป็นสัตว์ป่าเวทมนต์นะครับ สัตว์ป่าที่มีเวทมนต์ เพราะมันก็ไม่ได้อยากจะทำให้มนุษย์กลัว สัตว์แบบนี้หายากด้วยนะ โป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  เหมือนมันกำลังจะพูดอะไรบางอย่างนะ มันจะดีกว่านี้ถ้าเราพูดกันได้นะครับ ถ้าเราสื่อสารกันได้ แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ เราจะหยุดการเดินทางเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าคำศัพท์ใหม่ที่เราจะได้เรียนรู้มีอะไรบ้าง inconvenience คำนี้ครับแปลว่าความไม่สะดวก อาจจะเคยได้ยินประโยคนี้อย่างเช่นตอนที่เซิร์ฟเวอร์ของเกมปิดปรับปรุงนะครับ หรือห้างหรือว่าบริษัทต่างๆ ที่เขาปิดให้บริการนะครับ เขาจะมีเขียนคำว่า sorry for the inconvenience นะครับ ก็คือขออภัยในความไม่สะดวกนั่นเองนะ แล้วถ้าเกิดคำว่า in ที่ผมบอกไปนะครับว่า in เป็น prefix หรือคำนำหน้ามาเชื่อมกับคำอื่น ซึ่งทำให้คำนั้นมีความหมายในทางตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดว่า inconvenience แปลว่าความไม่สะดวก แล้วความสะดวกใช้คำว่าอะไรเอ่ย property คำนี้มีหลายความหมายครับ แต่ถ้าเอาความหมายที่เกิดขึ้นในเกมนะครับ ก็คือตอนที่กาลาฮัดพูดกับทหารของเขานะครับว่าธีโอดอร์เนาะสั่งการมาให้เขาไปรีดไถ property ของประชาชนในเมืองแกรนนะครับ ซึ่งคำว่า property เนี่ยมันรวมทุกอย่างเลย ทั้งเงินทั้งสิ่งของนะครับ ดังนั้นครับคำนี้จึงมีความหมายแปลว่าทรัพย์สินนั่นเองนะครับ extort คำนี้ครับแปลว่าบีบบังคับหรือแปลว่ารีดไถนะครับจะคล้ายๆกับคำว่า squeeze ที่เราเคยเรียนไปนะครับ บีบบังคับหรือว่ารีดไถนั่นเองนะครับ ใช้คล้ายๆกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อย่าลืมนะครับ เล่นเกมก็เป็นประโยชน์ได้ถ้าเราเล่นเป็น แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ